สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ที่เข้ามาท่านแรกเลยนะ สวัสดีด้วยนะคะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากสนามพระเครื่องนะคะ ยังมีพระรายการย่อยๆ แต่น่าสะสมให้พี่ๆได้เช่าบูชากันในราคาที่ย่อมเยาเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆที่รับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะขึ้นต้นไลฟ์นะคะ อยากดูรายการไหนนะคะ พี่สามารถแคปหน้าจอมานะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับช่องเรานะคะ เราเล่นพระแท้นะคะ พระนิยมเขาเรียกว่าพระแท้ตามหลักสากลนะคะ นิยมทั่วไปนะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยให้ทุกรายการเลยนะคะ อยากดูองค์ไหนก่อนบอกกันได้เลยนะคะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วอยากชมรายการไหนบอกน้องได้ก่อนเลยนะคะ บัวใหญ่สะท้อนเชียว สวัสดีนะคะ อยากชมรายการไหนบอกน้องได้นะคะ เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามากันสักครู่นะคะ กับไลฟ์สดช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็มีรายการพระเครื่องพระแท้นะคะ ให้พี่ๆได้เช่าบูชาอย่างสบายใจนะคะ สำหรับทุกรายการเลย วันนี้เดินสนามพระเครื่องนะคะ เอส ซี สายใต้ปิ่นเกล้านะ วันนี้เป็นวันศุกร์คนน้อยนิดหนึ่ง น่าจะมีงานประกวด พรุ่งนี้เห็นพี่ๆแผงกลยุทธ์รีบกลับกันในช่วงเก้าโมง ที่เขารีบเดินทางไปเล่นแผงกลยุทธ์กัน น่าจะมีงานประกวด ไม่ไกลมาก เป็นงานท้องถิ่น สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ อยากดูรายการไหนก่อนบอกน้องได้เลยนะคะ วันนี้มีรายการย่อยๆนะคะ แต่พี่ๆเช่าบูชาเก็บไว้ได้นะคะ วันนี้น้องได้เหรียญรอเก้ามา พี่ๆแบ่งไว้ เขาเรียกว่าพี่ๆแบ่งเอาไปเก็บ ไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ สำหรับเหรียญรัชกาลที่เก้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มรายการเลยแล้วกันนะคะ ส่วนพี่ที่รับชมย้อนหลังนะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมหน้าหลังข้างชัดๆกับช่องของแม่บ้านเซียนพระได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนถ่ายรูปหน้าหลังชัดๆให้นะคะ วันนี้เราต้องเริ่มด้วยอะไรดี เราต้อง เราต้องเริ่มด้วย เทพอมฤตก่อนดีไหมคะพี่ นี่ วันนี้มีเขาเรียกว่ามีสององค์ด้วยกันนะ เป็นลงยาสีฟ้าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะพี่ องค์นี้ลงยาสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ลงยาสีแดงนะ อ่า พระนี่ไม่ได้มีการแกะนะคะ ก็จะไม่ทราบตัวเลขด้านในนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ พี่ท่านใดนะคะ เอาไปลุ้นเลขกันนะ สององค์นี้นะคะ เป็นเนื้อฝาบาทนะคะ ลงยาสีแดง ลงยาสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะคะ น้องเอาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปลุ้นเลขกันนะคะ พี่ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ น้องแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะ พี่ ส่วนมากรุ่นนี้นะคะจะออกไปต่างชาติแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับมานะ แต่ได้มาวันนี้เลยค่ะ แบบที่ยังไม่ได้แกะแบบนี้นะ นัมเบอร์ด้านในไปลุ้นกันเอาเองนะคะ สำหรับเหรียญราหูรุ่นเทพอมฤตนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทลงยาสีแดง เนื้อฝาบาทลงยาสีน้ำเงินนะคะ อ๋องเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เรามาต่อด้วยที่มีกล่องกันเลยแล้วกัน สำหรับพระเจ้าสัวเนื้อทองทิพย์นะคะ ดูรูปเพิ่มเติมชัดๆนะคะ บอกกันได้เลยนะคะองค์นี้นะคะ นี่เหรียญอยู่ด้านหน้าที่พี่เห็นกันแบบนี้เลย เป็นพิมพ์เล็กปีห้าห้าเป็นรุ่นสามนะคะ สำหรับเนื้อทองทิพย์ นี่ค่ะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะคะสำหรับองค์นี้เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เลยค่ะเป็นรุ่นสามนะเป็นเนื้อทองทิพย์นี่เดี๋ยวค่อยๆให้พี่ๆได้รับชมกันอย่างช้าๆแล้วกันสวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะวันนี้เราเพิ่งจะเริ่มเป็นรายการที่สองนะคะพี่ท่านใดเพิ่งเข้ามานะคะยังทันอยู่นะยังทันอยู่นะคะส่วนพี่ๆที่รับชมย้อนหลังนะคะสามารถแคปหน้าจอมาได้เลยค่ะขอรูปเพิ่มเติม เหรียญเทพอมฤตหลวงพ่ออะไรครับมีพระมา มีพระมาคืออะไรคะพี่ วัดศรีสะทองค่ะ วัดศรีสะทองนะคะเหรียญพระราหูเทพอมฤตนะคะ วัดศรีสะทองนครชัยศรีนะ อ่ะสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะสำหรับเหรียญพระเจ้าสัวเนื้อทองทิพย์นะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เป็นรุ่นสามของวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมปีห้าห้านะคะเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนิดหนึ่งเดี๋ยวเปิดราคาให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับรายการพระเครื่องพระย่อยๆวันนี้นะคะเก็บบูชาไว้ได้นะคะเก็บสะสมเรียกว่าเก็บสะสมไว้ดีกว่าสำหรับพระรายการแบบราคายังไม่แรงนะคะองค์นี้เป็นปีห้าห้านะคะวัดกลางบางแก้วนะคะเป็นเนื้อนี่อย่างที่บอกกันเลยตามหน้ากล่องเลยค่ะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะเป็นเจ้าสัวเล็กรุ่นสามน้องเปิดไว้แปดร้อยบาทค่ะ น้องเปิดไว้แปดร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเหรียญที่ระลึกกันดีกว่าเหรียญที่ระลึกนะคะเหรียญรัชกาลที่เก้านั่นเองนะวันนี้มีให้พี่ๆได้แบ่งปันไปเก็บสะสมไว้นะสำหรับเหรียญสี่รอบนะคะ สององค์ด้วยกัน นี่ เอาไม่แพงค่ะพี่เอาไปเก็บสะสมกันไว้ได้นะสำหรับเหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญสี่รอบนะคะ รับประกันพระแท้ตามหลักสากลนะคะ ขอปรับไฟนิดนึงนะคะพี่เป็นเหรียญสี่รอบนะคะน้องเปิดไม่แพงค่ะ องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่หรือจะเอาสององค์นะคะทักมาต่อรองราคาได้นะต่อรองราคาหน้าไมค์ก็ได้นะคะพี่ของซื้อของขายของเช่าบูชานะคะต่อรองราคากันได้เลยนะคะอันไหนน้องไหวนะทุกรายการน้องส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยให้นะคะมีรอบเดินทางคือวันนี้เลยเดินทางรอบวันนี้เลยค่ะ หนึ่งถึงสอง วันของถึงแน่นอนนะคะ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะขนส่งอย่างดีแพ็คอย่างดีใส่กล่องอย่างดีให้เลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะพระเครื่องนะคะเราดูแลให้อย่างดีนะคะเขาเรียกว่าแพ็คแบบ พรีเมียมให้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะสี่รอบเหรียญสี่รอบน้องเปิดไว้องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะคะมีสององค์ด้วยกันนะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะอยากได้โซนไหนอยากได้องค์ไหนก็บอกกันได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะยังไม่กดติดตามช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะฝากพี่ๆกดติดตามนิดหนึ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้าน นี่ เก็บสะสมไว้ได้นะคะสำหรับเหรียญสี่รอบ ต่อกันด้วยนี่เลยค่ะ อาจารย์หนู อาจารย์หนูนะคะ องค์นี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะสำหรับเหรียญอาจารย์หนูราชบุรี สวัสดีพี่ๆนะคะที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะ เที่ยงตรงเวลาพักกลางวันของพี่ท่านใดนะคะ สะดวกไม่ได้ทานข้าวข้างนอกหรือว่ายังไงก็เปิดรับชมกันไปได้นะคะ เพลินๆเป็นเพื่อนกันกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ อยากทราบราคาองค์ไหนทักมาได้เลยนะคะ ขอรูปทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้เลยสำหรับเหรียญนี้นะคะ เหรียญอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมราชบุรีนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูขอบตัดนิดนึง อยากดูภาพหน้าหลังชัดๆบอกกันได้นะคะ อยากดูภาพหน้าหลังชัดๆบอกกันได้นะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ อาจารย์หนูไว้เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ให้ด้วยนะคะสำหรับทุกๆรายการ พี่ๆที่อยู่กันนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ อยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมบอกกันได้นะคะ อันนี้หลวงพ่อคูณ มาพร้อมซองเดิมเลยค่ะสำหรับเหรียญนี้นะ หลวงพ่อคูณ ปีหนึ่งเก้านะคะ วัดใหม่พิเรนนะ มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะคะ นี่ ปีหนึ่งเก้านะคะ กระไหล่ทองแบบนี้เลยค่ะ น้องเปิดไว้ไม่แรงนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญนี้มีองค์เดียวค่ะ วันนี้ได้มาองค์เดียวพาแบบสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ พี่ท่านใดนะคะ อยากบูชาองค์นี้นะคะ กระไหล่ทองสวยๆแบบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ นั่นเปิดราคาไว้ให้นะ วัดใหม่พิเรนนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ อันนี้เป็นเหรียญใหม่ได้มาสดๆร้อนๆ จริงๆรายการด้านหน้านี้เป็นรายการใหม่ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้มาจากสนามพระเครื่องนะคะ รีบมาขึ้นไลฟ์ให้พี่ๆได้รับชมกันเป็นคนแรกๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สมเด็จพระอาจารย์โตนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ องค์นี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ดูในไลฟ์สดอาจจะแบบว่าซูมแบบยังไม่ค่อยชำนาญมากเท่าไหร่นะคะ พี่ขอรูปเพิ่มเติมดูได้เลยนะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ดูรูปเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะคะ อ่า ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่องทางติดต่อ เอารูปหน้าหลังชัดๆไปพิจารณาก่อนได้นะคะทุกรายการเลย รับประกันพระแท้ผิวเดิมนะคะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะพี่ท่านใดอะผ่านมาเจอกันยังไม่กดติดตามการฝากด้วยนะคะฝากพี่ๆด้วยนะเหรียญนี้นะคะน้องเปิดไว้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเดี๋ยวมีพี่ๆกดติดตามเยอะๆเดี๋ยวเราจะมาประมูลกันในรอบกลางวันนะแต่ต้องรบกวนพี่ๆกดติดตามก่อนนะตอนนี้คนติดตามยังน้อยเป็นน้องใหม่นะคะเป็นน้องใหม่ในช่องไลฟ์สดในช่องแดง เหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรน้องเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะสำหรับหลวงพ่อแพรนะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็รายการพระเครื่องนะคะก็มีไม่มากเท่าไหร่นะบัวใหญ่ บัวใหญ่เหรียญนี้นะคะ สองพันสองร้อย ค่ะ ปีสองสองสำหรับเหรียญบัวใหญ่หลวงพ่อสดเออน้องพูดผิดเหรียญบัวใหญ่หลวงพ่อสุด อ่าทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะส่งรูปภาพหน้าหลังชัดๆมาได้เลยนะคะ ขออนุญาตให้ถ่ายรูปหน้าหลังชัดๆมาได้เลยนะอยากอยากปล่อยบูชาองค์ไหนนะคะทักมาได้นะสนใจรายการไหนเดี๋ยวเราทักกลับไปเองนะ พี่สามารถทักมา ไอ ดี ไลน์ที่น้องปักหมุดได้เลยนะคะใส่แอดด้านหน้าทุกครั้ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ดับเบิลยู เจ ที เอ็ม เอ็น นะคะขึ้นว่าแม่บ้านเซียนพระนะคะ เหรียญนี้นะคะมาตาปิตุภูมิหรือว่าด้านหลังยันตะกร้อแบบนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงสมุทรสาครเป็นบัวใหญ่นะคะด้านล่างข้างๆแบบนี้เปิดไว้ สองพันสองร้อย ค่ะ คุณธนบูลทักมาได้เลยนะคะ วันนี้มีรายการพระเครื่องประมาณเท่านี้นะคะพี่ท่านใดนะคะเห็นรายการไหนอยากดูอยากทราบราคาองค์ใดนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ที่เพิ่งเข้ามาทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็พี่ที่รับชมย้อนหลังด้วยนะคะสามารถรับชมย้อนหลังดูย้อนหลังถอยกลับไปถอยเดินหน้าได้เลยนะคะเปิดเป็นคลิปวิดีโอได้เลยในตอนที่เราลงไลฟ์แล้วนะคะทุกรายการนะคะเราขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะคะ ให้ฟรีนะ เดินทางทุกๆวันนะคะเราขนส่งเราส่งของทุกวันนะคะพี่ พี่ที่อยู่กันนะคะอยากดูองค์ไหนพิมพ์มาบอกน้องได้เลยนะคะหรือว่าอยากให้น้องทวนรายการใดนะคะบอกได้เลยค่ะ อืม รันเจม ขอดูเพิ่มเติมองค์ไหนบอกกันได้นะคะ เหรียญราหูนี้บอกได้เลยว่ายังไม่ได้แกะนะพี่ เราต้องแกะตรงนี้นะ เพื่อดู เลขข้างหลังนะ จะมีเลขต่อข้างหลังเป็นเนื้อฝาบาทค่ะ ลงยาน้ำเงินนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ เทพอมฤตนะ แล้วก็ลงยาสีแดงนะคะ แบบนี้น้องเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนะคะ วัดใหม่พิเรนนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ เดี๋ยวน้องทวนรายการจบอีกหนึ่งรอบ ถ้าไม่มีพี่ท่านใดสอบถามน้องขออนุญาตไปจัดการงานในบ้านก่อนนะ อ่ะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเจ้าสัวพิมพ์เล็กรุ่นสามนะคะ เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ เป็นรุ่นสามเนื้อทองทิพย์นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ของวัดกลางบางแก้วนะคะ ปีห้าห้านะ เป็นรุ่นสามนะคะ พี่ แปดร้อย บาท อาจารย์หนูราชบุรีนะคะ เก้าร้อย บาทค่ะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญสวยแบบนี้เลยค่ะ สำหรับองค์นี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ เหรียญสี่รอบ เหรียญสี่รอบนะคะ มีสององค์ด้วยกันนะ สำหรับเหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญสี่รอบนะคะ น้องเปิดองค์ละเจ็ดร้อยบาท บัวใหญ่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ยันตะกร้อด้านหลังแบบนี้นะคะ ปีสองสองค่ะ สองพันสองร้อย นะคะ หลวงพ่อแพร หันข้างหลวงพ่อแพรนะคะ เหรียญหลวงพ่อแพรนั่นเองนะ แบบนี้นะคะ น้องเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็รายการพระเครื่องมีจำนวนไม่มากเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะคะ พี่ท่านใดสอบถามเพิ่มเติมบอกน้องได้นะคะ ก่อนที่น้องจะลงไลฟ์นะ ก่อนที่น้องจะลงไลฟ์นะคะ หรือว่าพี่สะดวกทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ช่องทางติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ ขอรูปเพิ่มเติมนะคะ ใส่แอดด้านหน้าทุกครั้งนะคะ ศูนย์ สาม หนึ่ง ดับเบิลยู เจ ที เอ็ม เอ็น นะ พิมพ์ติดๆกันมาได้เลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะ ใส่แอด ศูนย์ สาม หนึ่ง ดับเบิลยู เจ ที เอ็ม เอ็น นะคะ พี่เป็นบ้านเขียวนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะ ขอรูปเพิ่มเติมหรืออยากจะปล่อยพระเครื่องนะคะ ก็สามารถแอดมาไลน์เดียวกันได้เลยนะคะ ขอ ถ่ายรูปหน้าหลังชัดๆมาได้เลยค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อยากดูรายการไหนเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องขอลงไลน์แล้วกัน เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยค่ะ จากสนามพระเครื่องวันนี้นะคะ ช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ พี่ท่านใดไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราเล่นพระเครื่องพระแท้ตำหลักสากลนะคะ พระแท้ผิวเดิมค่ะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยนะคะ พี่ท่านใดนะคะ ยังไม่กดติดตามฝากพี่ๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีรายการพระเครื่องนะคะ อาจจะเป็นพระย่อยๆบ้างนะคะ พระหลักอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมีพี่ติดตามกันจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวน้องจะลงประมูลให้นะคะสำหรับรายการพระย่อยๆอะค่ะ พี่ท่านใดสนใจนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ทุกรายการ ทุกช่องทางของแม่บ้านเซียนพระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องสีดำก็พิมพ์ว่าแม่บ้านเซียนพระเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีพี่ท่านใดสอบถามนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตลงไลฟ์เลยแล้วกันนะคะ แคปหน้าจอมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกรายการยินดีถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะอ่าวันนี้น้องขออนุญาตลงไลฟ์เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบวันพรุ่งนี้หรือว่าช่วงเวลาที่สะดวกนะคะ พี่กดติดตามทั้งหมดนะคะ พี่ตอนกดติดตามมันจะมีเนาะกดติดตามกดติดตามทั้งหมด พี่เลือกกดติดตามทั้งหมดนะคะ จะได้รับชมทุกๆ จะได้เข้าถึงก่อนเขาเรียกว่าอะไรอะจะได้เจอกันก่อนจนจะแจ้งเตือนเนอะเดี๋ยวนี้ระบบมันก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพี่ยังไงต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วก็ยังอยู่นะตอนนี้นะคะ พี่ๆที่รับชมย้อนหลังทักมาได้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไปด้านหน้านี้นะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ